เบิ่งข้าวล้มจมน้ำครับ ได้ยินเสียงเครื่องบ่ครับ ตอนนี้สูบออกครับ น้ำหลายแล้ว ส่วนนี้นี่ล้มมื้อวานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันล้มตั้งแต่บ่ทันเป็นฮวงก็ถือว่าดีนะครับ มันสิเงยคอ แต่ว่ามันล้มตอนมันเป็นฮวงแล้วนะครับ หัวจุ่มน้ำ เบิ่งน้ำครับ พุ้นน่ะ เทิงๆ ก็ปิดไว้บางจุดนะครับ ระบายออกสามไฮ่ใหญ่นี่ 3 ไร่นี่ จะพาไปเบิ่งจุดที่ดึงน้ำออก นี่ครับ มุมนี้มันล้มก่อนนะครับ ล้มตั้งแต่บ่ทันได้ออกฮวงนะครับ มันก็เงยคออยู่นะครับ ก็นะ ช่วงที่มันเงยคอนะครับ แต่ว่าช่วงที่สูงขึ้นไปนั่น มันเพิ่งล้มมื้อวานนะครับ ซึ่งมันเป็นฮวงแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เกิดปัญหานะครับ ฮวงจุ่มน้ำนะครับ ตอนนี้ผมดึงน้ำออกนะ สองท่อเลยครับ ใส่ปั๊มนะครับ ดึงออก แล้วบัดนี้ก็ใส่ ตัวนี้ก็ล้มมื้อวานนะครับ เนี่ย ปูลงมาเลย น้ำไหลกันนะ กะตัวนี้ก็ดึงคือกันนะครับ นะ ท่อตัวนี้ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ บ่มีแดดนะครับ ฝนตก มื้อวานตกมาค่อยๆ นะครับ ตกบ่แฮงนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีแดดนะครับ นี่ท้องฟ้านะครับ เบิ่งปั๊ม ปั๊มสองแรงนะครับ เนี่ย ก็ไหลอยู่ครับ บ่มีแดดก็ไหลนะครับ น้ำดึงขึ้นมาปั๊มสองโตนี่ ปั๊มรถไถอันหนึ่ง ปั๊มโซลาร์เซลล์อันหนึ่ง แต่ว่าปั๊มออกสามท่อนะครับ ท่อหนึ่งอยู่พู้นนะครับ ผมดึงขึ้นไปพู้นนะ ทำท่อแล่นไปนะครับ ไปออกพู้น ปล่อยไหลลงเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ฟ้ามืดๆ ฝนตกเห็นปะ พู้นน่ะไหลไปพู้นครับ ไหลไปฮอดโซนป่านะครับ ไปลงป่ามันหวานญี่ปุ่นนะครับ ไปลงเป็นคลอง เดี๋ยวผมพาตามสายน้ำลงไปเบิ่งว่าผมดึงไปใส อันนี้ดึงขึ้นมาไว้นะครับ เสียดาย ดึงขึ้นมาใส่สาไว้นะครับ แต่ปั๊มโตเทิงเนี่ยปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ โตใต้ปั๊มเครื่อง แต่ว่าเครื่องเนี่ยมันออกสองเส้นนะครับ ออกเส้นหนึ่งอยู่พุ้นนะครับ มันก็เลยไหลค่อย แต่ว่าปั๊มโซลาร์เซลล์เว้าถึงว่าบ่มีแดดครับเนี่ย ฟ้ามืดฝนตกรินซ้ำนะครับ มื้อวานนี่ฝนตกค่อยๆ มานะครับ ใส่ปั๊มชุดนี้ดึงนะครับ ปั๊มสองแรงนะครับ บ่มีแดดเลยนะครับ แต่กะปั๊มทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งสายน้ำครับ เพีย สายน้ำว่าผมดึงไปใสนะครับ ก็ดึงไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ คันมีที่กักเก็บนะครับ ให้กักเก็บน้ำเลยนะครับ เบิดแล้วนะครับ เบิดฝนรอบนี้ก็คือบ่มีน้ำแล้วนะครับ นี่ก็ใช้วิธีการขุดสระ ขุดแบบปิด ก็คือว่าบ่เปิดทางน้ำเข้านะครับ มีแต่ดึงน้ำใส่ไว้ นี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ ท่อน้ำมานี่ แล้วก็ปล่อยไหล ไหลไปทางทาง เพราะว่ามีต้นไม้นะครับ ติดตามภาพ พาตามไปเบิ่งปลายสายเลย อันนี้ไหลมานำคลองแล้วนะครับ เอารถไถ รถไถน้อยมาแล่นน่ะ แล่นเป็นร่องมานะ แล้วก็ขุดเข้าไป เห็นบ่ ตรงใดมีต้นไม้ก็ขุดเข้าไป ให้มันไปแช่อยู่เหง้ามันนะครับ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามปลายสายไปเบิ่ง นี่คือวิธีการจัดการน้ำ น้ำหลายก็จัดการแบบนี้ น้ำน้อยก็จัดการแบบนี้นะครับ เฮ็ดคลองไส้ไก่แบบนี้ เฮาก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ได้เปลืองท่อนะครับ สูบขึ้นที่สูงไหลลงที่ต่ำนะครับ เนี่ยไหลมานะครับ มาเบิ่งข้าวเหี้ย ข้าวเหี้ยหรือว่าข้าวเหี้ย ข้าวนก ข้าวหยังล่ะนะครับ ผมบ่เอาถิ่มนะครับ เพราะว่าทุนอยู่นี่สิเอาเลี้ยงไว้ น้ำไหลลงมา เลี้ยงไว้ แต่ว่าบ่เกี่ยวใส่หมู่ได้ ยามเกี่ยวนี่ครับ ข้าวนก ผมกลนมา ขุดมาตอนที่มันยังน้อยอยู่ครับ เนี่ย มันก็ฮวงหลายอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่นิยมเอามารวมหมู่นะครับ เนี่ยได้หลายเติบอยู่ครับ คือผมเอาไว้ถ้าเกี่ยว เกี่ยวทั้งเฟียงเนี่ย ทั้งตอนี่ครับ เอาไปลงบ่อปลานะครับ ให้ปลามันกินนะครับ จักหน่อยนี่ล่ะ เดี๋ยวก็จะมาเกี่ยวเอาแล้ว บ่ได้ปล่อยมันแก่ดอกนะครับ เป็นข้าวนกข้าวเหี้ยหั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเหี้ยนะ ข้าวมันหล่น ข้าวที่มันตกค้างนะครับ เนี่ย สายน้ำนะครับ ปล่อยมา เนี่ย เข้ามาในสวนแล้วนะครับ สูบอยู่พู้นนะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้ง น้ำคลองมันก็เต็มเบิดแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ปล่อยลง ก็มีไหลลงคือเก่า มันล้นมันก็ไหลลง แต่นี่ก็ไหลมานำคลองนี่ครับ ข้างๆ มีต้นกล้วย มีต้นมะพร้าว งานมือนะครับ งานมือหมากจกนี่แหละครับ ก้นเลยนะครับ ถ้าเฮาค้านก็บ่ได้นะครับ ต้องขยันนิดนึงนะครับ แล้วบัดทีนี้มาแปลงนี้ ผมปลูกมันหวานญี่ปุ่นไว้นะครับ นี่แถวนี้ สุดป่าปาล์มเลยครับ เนี่ย ข้างๆ มันมีแต่น้ำนะครับ ก็คือขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมา เฮาก็สูบน้ำจากไฮ่นาที่ปล่อยไหลทิ้งนะครับ เสียดายนะ เฮาก็ปล่อยมาที่ข้างๆ ตรงกลางมันเป็นคูนะครับ เนี่ย มันหวานญี่ปุ่นก็แตกแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าเดือนที่ 2 ก็มันเริ่มแตกแล้วนะครับ เริ่มแตก ก็ถ้าดินแตกนี่คือมีหัวนะครับ ลงหัวแล้วนะครับ หลอดใหม่ สุดเลยนะครับ สุดคลองเลย ก็คือมันหล่น มันสุดคลองแล้ว มันก็หล่นลงเอง ก็คือหล่นลงข้างๆ ด้านข้างเนี่ย ก็คือมีต้นไม้ครับ มีหมากมี่ หมากม่วง หมากพร้าว หมากฮุ่ง กล้วยนะครับ ก็คือเป็นคลองไส้ไก่ นี่คือวิธีการจัดการน้ำนะครับ น้ำบ่แม่นปล่อยทิ้งอย่างเดียวนะครับ ดีกว่าสูบทิ้ง ตอนนี้น้ำนานะครับ บ่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวแก่แล้ว ต้องเอาออกนะครับ โซนนี้นะ ที่ปลูกต้นไม้นี่ 4 ไร่กว่าอยู่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการจัดการ ข้างๆ จะเห็นว่านี่บ่ว่างเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ พอเอาสูบมาเป็นคลองไส้ไก่จังซี่ ไหลมานั่นจังซี่ ดินมันสิซุ่มครับนี่ ดินนุ่มเลย ก็ปลูกต้นไม้ได้ กล้วยก็ปลูกบ่ทันได้ใส่หยังจักอย่างนะครับ ปลูกไว้ซื่อ เนี่ย พอมันมาบางจุดนะครับ มันหล่นเนี่ย นี่บางจุดมันหล่น มันก็หล่นลง ก็ลงมาอยู่ในนี่คือเก่านะครับ มันหล่นมาลงในนี่นะครับ ถ้ามันเต็มนี่มันก็ไหลออกคือเก่า มีปล่องออกนะครับ วิธีการจัดการน้ำ ปล่อยมันไหลลงมาจังซี่นะครับ ตรงกลางคูเนี่ย ดินแตกๆ จังซี่ครับ มันลงหัวเบิดแล้วเนี่ย เดือนหน้าก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ หลักการปลูกมันหวานญี่ปุ่น หรือว่ามันแก้วมันหยังนะครับ ถ้าลงแบบนี้นะครับ นี่หัวใหญ่พร้อมแบบนี้นะครับ สุดคลองเลยนะครับ น้ำก็ไหลไปจังซี่นะครับ ไหลไปไหลไปก็แล้วแต่มันจะไหลไป ดีกว่าเฮาสูบถิ่ม ปกติปล่อยไหลลงพุ้นนะครับ ปล่อยไหลลงปาล์ม แต่ว่าตอนนี้ไฮ่นามันอยู่ต่ำนะครับ เขาเรียกว่ามันเป่งบ่ตกหั้นล่ะ มันเป่งบ่ตก ก็ต้องสูบออกนะครับ ปิดเทิงๆ ไว้แล้วก็สูบออก นี่ข้าวแบบนี้นะครับ ขึ้นเองเนี่ยงามคักนะครับ ข้าวเหี้ย นำบ้านเฮาเอิ้นข้าวเหี้ยนะครับ เนี่ย มันเกิดเองนะครับ มันข้าวโลนข้าวหยังนี่แหละ ถามว่าได้บ่ ถ้าเกิดเฮาเกี่ยวเอานะครับ เกี่ยวแล้วก็เอาไปสีกินมันก็ได้อยู่ แต่ว่าเอาเป็นพันธุ์ข้าวปลูกก็บ่ดี อยู่แปลงพุ้นนะครับ หลายเลยนะ แนมไปเห็นบ่บุครับ นั่นก็คือเกิดเอง อยู่นั่นแฮงหลายครับ สุดแถวเลยนะครับ อาจจะได้เป็นสอบพุ้นละนะครับ ผมก็บ่ตัดนะครับ บ่ตัดลงนะครับ ตัดหญ้ามาก็ตัดวนอ้อมนะครับ ปล่อยมันขึ้นพุ้นนะ พุ้นนะ เดี๋ยวแต่มาเกี่ยวเอานะครับ ถ้ามันหลายอีหลีก็สิเกี่ยวไปสี สีมากินนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็กินได้คือเก่านะครับ เป็นข้าวเหี้ย มันเกิดเองนะครับ อยู่ฝั่งพุ้นพุ้น เต็มเลย มีแต่กอใหญ่ครับ สุดเลยนะครับ น่าจะได้เป็นสอบพุ้นละอยู่พุ้น มีเบิดเลยทุกคลองเลยนะครับ หลักๆ ก็ให้เบิ่งวิธีการจัดการน้ำครับ ว่าถ้าน้ำเฮาหลายนะครับ เฮาเฮ็ดแบบใดนะครับ แล้วก็วิธีการจัดการสวนนะครับ พื้นที่ต่ำ พื้นที่สูง พื้นที่ลุ่มนะครับ นี่ล่ะที่เพิ่นว่าไทบ้านเพิ่นมาเห็นก่นเทื่อแรก ขุดเทื่อแรก ว่าขุดหลายแท้ ขุดนานะครับ มันเสียไฮ่เสียนา บ่ขุดก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ต่ำนะครับ เบิ่งแต่น้ำได้สูบออก ข้าวล้มเบิดละนะครับ มาล้มช่วงออกฮวงนะครับ ก็บ่ไหวนะครับ คือผลผลิตมันก็ได้ 70% นะครับ หัวมันจุ่มน้ำนะครับ ซุมที่มันเต็งอยู่ข้างใต้นะครับ อันนี้เนี่ย ดอนนี่ก็หลายเติบอยู่ ถ้าเฮาเกี่ยวรวมๆ กันไปสีกินก็ได้อยู่ แต่ว่าผมอาจจะเกี่ยวไปให้ปลานะครับ เพราะเลี้ยงปลา ปลานิล ปลาตะเพียนหลายนะครับ ปลากินพืชหลายนะ นี่ก็ปล่อยมันไหล ค่อยๆ ไหลซึมออกด้านข้างนำ ให้ต้นไม้มันงามนะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าใช้โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เครื่องราคา 2,000 นะครับ บ่มีแอปที่มารองรับนะครับ กันสั่นต่างๆนะครับ ก็เลยถ่ายสดให้เบิ่งเลย มันก็ประมาณนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดภาพสวยๆงามๆนะครับ ให้เบิ่งนะครับ แต่นี่ผมอยากให้เบิ่งแบบว่าสดๆจริงๆว่าพื้นที่นะครับ การปรับแปลงในพื้นที่ตรงนี้เป็นลุ่มต่ำ สังเกตว่าผมขุดนะครับ ไปย้อนเบิ่งเด้อครับ ขุดฟรีนะ ขุดจั่งใด ไปย้อนเบิ่งคลิปนะครับ ผมเคยลงไว้อยู่ คันที่อธิบายมันสิยาวนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ 4 ไร่กว่าเนี่ย ขุดเป็นคลองนะครับ บ่ได้เสียเงินนะครับ ของหลวงมันมีอยู่นะครับ แต่บ่แม่นโครงการโคกหนองนาเด้อครับ ผมบ่เอาโครงการโคกหนองนาตั๊ว แต่มีวิธีการจัดการอยู่ นี่แปลงนี่ก็ล่มเมื่อวานครับ ฝนตกมานะครับ แต่บ่ได้ตกแฮงเนี่ย ตกแค่เบาๆนะครับ พอใบเปียก แต่ปัญหาพอใบเปียกปุ๊บมันหนักนะครับ มันก็ลงเลย ผมกำลังสูบออกเนี่ยแหละ ไฮ่นี่ก็สูบนะครับ เอาปั๊มโซลาร์เซลล์สูบอยู่ เนี่ยเลี้ยงปลาในนาข้าว เลี้ยงรอบๆ มันลงสิบ่แม่นเรื่องดีครับ เพราะว่ามันออกฮวงแล้ว เดี๋ยวผมพาเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นจั่งใด เบิ่งน้ำครับพุ้นน่ะ หลายคนว่าก็คือบ่เปงแต่ก่อนนะครับ มันเปงบ่ได้นะครับ พื้นที่ลุ่มต่ำอย่างที่บอก ที่ผมขุดคลองรอบนะครับ แปลงนี้นะประมาณไร่ เกือบไร่เนี่ย ขุดคลองเพื่อว่ากักน้ำให้มันได้ แล้วก็คือปรับน้ำได้ ถ้ายิ่งบ่ขุดล้อมนะครับ แล้วก็สูบน้ำออกบ่ได้ น้ำมันเต็งหลายกว่านี้นะครับ น้ำที่อยู่พี้เลยนะครับ บ่ได้นะครับ ทุกปีบ่ได้เลย เนี่ยมันล่มตอนที่มันมีฮวงนะครับ เนี่ยนะ แล้วมันสิได้แค่ 70-80% นะครับ ต้องเร่งเอาน้ำออกนะครับ เนี่ย บางต้นนะมันจุ่มอยู่ในน้ำครับ เนี่ยเสียหายนะครับ มันล่มเมื่อวานฝนตกมาเบาๆนะครับนะ ข้าวกำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยนะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ย ข้าวกำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ กะข้าวบ่ทันได้แก่ กะมาจมน้ำก่อนนะครับ ก็คือปัญหานะครับ ปัญหาของที่ลุ่มนะ ทั้งที่แปลงนี้ก็ตัดใบนะครับ ถ้าบ่ตัดใบนี่ล่มหมดแปลงแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดใบนะครับ เนี่ยมุมนี้ล่มหลายเลย อยู่ตรงกลาง ช่วงกลางๆนะครับ มันสิล่มหลาย เนี่ยมันล่มมาแถวเดียวเลย ล่มเมื่อวาน ซึ่งมันมีฮวงอยู่ ต้องเอาน้ำออก ก็คือที่สูบเบิดมื้อเบิดคืนหมดแหละครับ เพราะว่าน้ำพื้นที่ทั้งเบิดมัน 5 ไร่ แต่ว่ามันไหลมาจากนาคนอื่นนำ เฮาก็เหตุสุดวิสัยนะครับ เพราะว่านาเขาเจ้าตอนนี้ก็บ่ค่อยมีคนอยากได้น้ำ เพิ่นก็เปงลงมา ซึ่งพื้นที่ของเฮาเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ เป็นปัญหาคือว่ามันก็เต็งของเฮา เฮาก็เว้าหยังหลายบ่ได้ เฮาก็ต้องปล่อยให้เขาเจ้าปล่อยมา เฮาก็มาจัดการเองนะครับ แต่นะครับ ให้ติดตามผมไว้ เดี๋ยวปีหน้านี่แหละครับ หน้าแล้งหลังเกี่ยวข้าวนะ ผมปรับแปลงอีกนะครับ สิบ่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ สิปรับแปลงอีก แปลงนาผมด้านบนนะครับ ผมสิขุดคลองล้อมนะครับ ให้น้ำมันเบนออกไปด้านข้างนะครับ ยอมเสียอีกประมาณ 2 งานพุ้นล่ะครับ ขุดเป็นคลองแล่นไปนะครับ นะ โครงการขุดคลองนะครับ เอามาขุดนานะครับ กะบ่ได้เสียเงินนะครับนะ เนี่ยข้าวกำลังเป็นเม็ดแบบนี้เลยครับ กำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ล้มเบิดเลย ถ้ามันล้มก่อนที่ออกฮวงบ่เป็นปัญหานะครับ มันก็เงยคอขึ้น แต่ตอนนี้มันออกฮวงแล้ว มันเงยคอบ่ขึ้น เฮาต้องเอาน้ำออกอย่างเดียว เบิ่งน้ำครับ แล้วปลานี่ครับ ผมปล่อยปลาในนาข้าวครับ ถ้าบ่เร่งเอาน้ำออก คันเฮาสูบน้ำออกเนี่ย ผมสูบน้ำอยู่จั่งซั้น คันเฮาสูบน้ำออกนะครับ น้ำมันลดลงเนี่ย คันตรงนี้แห้งนะครับ มันสิอยู่คลองเบิด ปลาก็ลงไปนั่น ตอนนี้ปลานิลปลาตะเพียนมันสิมากินข้าวเบิดนะครับ ต้องเร่งเอาน้ำออกเลยนะครับ อันอยู่ดอนกลางๆ มันยุบลงนะครับ ปลามันสิกินเบิดนะครับ ผมเร่งเลย